สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องNVP ครับในรอบ ทศวรรษเอ้ยไม่ใช่1 ปีนะครับ
ผมไฟเตอร์พายครับ
ผมไฟเตอร์ไนครับ วันนี้เราก็จะมาชนกันระหว่าง
เฮ้ย ไม่ spoil มา Let the Fact กันเลยดีกว่า
โอเคโคตรไม่ได้โคตรไม่
Let the Fact
เฮ้ยเดี๋ยวต้องจั่วก่อนไหม
เออเสือจบแล้ว
จั่วก่อนอันนี้ตัดกันแล้วนะครับตัดกันแล้ว6 ใบครับ
โอ้พ่อมึงโอ๊ย เราจะไม่พูดคำหยาบแล้วเดี๋ยวเราติดเหลืองเราติดเหลืองทุกคลิปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับติด ครับไม่เหลือเลยครับไม่เหลือเลย
ใช่ไหมเพราะเราติดเหลืองทุกคลิป
สภาพช่องไปหมดแล้วครับ โอเคเราต้องยิงฉุบเอ้ย
แมนแมน
หูไม่ได้เปิด เลือดเลยเปิดไปเลือด
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเลย
ใช่ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวตัดให้ครับเดี๋ยวตัดให้
ใช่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 
ยังไม่รีบครับไม่รีบครับ
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ เอาละ เรียบร้อยแล้วน้องบ่าว
ถูกครับถูกครับ เดี๋ยวผมเริ่มก่อนครับ Let the Fact ครับ
Let the Fact ครับ
ใครเขาเล่นเป็นการ์ดกัน
ฮีโร่เวิลด์ บัดดี้
Star Dragon World
เจมส์โคลนออริจินโครมิสเตอร์เจ
อาโทล่าครับผมเข้า turn ผมก่อนครับ draw ครับ ตุ๊ด
อาจจะสวมบทเป็นคนดีจะไม่มีคำหยาบ
ใช่ครับใช่
ไม่งั้นติดเหลืองใช่ไหมเพื่อน
ใช่ครับเดี๋ยวช่องอยู่ไม่นาน
<laughs>
draw ชาร์จ draw ครับ
ติดเหลืองทุกคลิปโคตรแย่โคตรแย่เลยวะ
หมดไฟทำไปปีหนึ่งครับยังคิดว่า
มึงคิดว่าเราจะมีคนไปดูเราไหมวะ
ไม่เหลือ
ลงนะ
คอเพื่อน จ่ายกี่เกตวะ ไปซ้ำเกตชาร์จ2ไม้ ไง เริ่มเกมมากูรู้อนาคตแล้ว โอเค ยโซชาร์จสุดไซสามเพื่อน โอเค ผมเริ่มใหม่ๆ ตัดไหมเพื่อน อุ้ย ชาร์จจั่ว ทิ้งเพื่อน ชาร์จจั่ว โอเค ทิ้งมือเสือเครื่องป้องกัน พอเพื่อน ทิ้งมือ เสือเครื่องป้องกันหนึ่งใบ
น่า Infinity Ring
ชาร์จจั่ว โอ้ ข้อครับ ทิ้งไปเลย เสริมหนึ่ง ดีไหม คิดอยู่
อย่าคิดเยอะเว้ย
ยิงมัน
เทค
ทิ้งมือแล้วก็เสิร์ช ใส่สามก็เครื่องป้องกัน ที่เป็นไอเทม เดี๋ยวเรา3ใบ กี่เพื่อน สองใบ สองขี้สองไลท์
ขี้ยิงสอง
ผ่านเพื่อน
เริ่มเทิร์นจั่ว ชาร์จ จั่ว โอเค เมนแอคแท็ก ไฟนอล เฟสมิลเลอร์เฟกเดอะฟิวเจอร์ประทับสี่ หยิบทั้งหมดอะไรก็ได้ติดมอนสเตอร์ไม่ตาย ที่เหลือเข้าเกียร์ ร่ายมิลเลอร์เอฟเฟกฟินิชโวเอ็กซ์ตร้าเสิร์ช แบบนี้ อ่ะ จอมเกตอิมแพคทันฟอร์มบัดดี้กิฟ เคาน์เตอร์ อิมแพค ทิ้งหนึ่ง สองชาร์จ
อ๋อโอเค
สองจั่ว คอ
ตรงนี้เล่นได้ใช่ไหม
ได้ก็เหี้ยละ
ไม่รู้ไม่แคร์ครับ
ต้องขยับอีก
เขาไม่เห็นเลือดได้แล้ว
เอาละ เริ่มเทิร์นตี
ครับ
ตีกลาง
เท่าไหร่
13,000 ขีไม่มีเพน
ทำไมชีวิตเราจะไม่เต็มเอ็นเทคไม่เข้าโอเค ถอดโซ่รับครับโซกัน
Double attack
รับครับ
Triple attack ตีกลาง ไม่มีเพน มีเทค ทำลายหนึ่งยิงหนึ่งไม่ได้ทำลายได้บ้าง
การใบนี้บนสนามไม่สามารถคนนี้ไม่แตะ สองคันนี้ได้
งั้น ทำลายยิงหนึ่ง
ยิงเลือดไม่ได้กันเลือด
โอ้ด่าลืมไปเลย งั้นก็ต้องผ่านเทิร์น
อันนี้ตีไปเท่าไหร่กี่เวฟแล้ววะ
สี่
สี่ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนจบ turn ขอไล่ก่อน ไล่ได้ในถือคู่แข่งเปิดเท่าไหร่วะไม่ลืม เปิดตามที่ตีไปเท่าไหร่สี่ใช่ไหมตีสี่หยิบสองชาร์จหนึ่งก็
สี่
แล้วก็ ฮิวอีกหนึ่ง เปิดสี่ใบ หยิบสองใบขึ้นมือ หนึ่งใบเข้า gauge แล้วก็ที่เหลือไปใต้กอง เข้า gauge ที่เหลือไปใต้กองแล้วก็ฮิวหนึ่งหน่วย ปึ๊บ ผ่านนะ
อาเธอร์โดดเท็กซิต้าไอเจมโครน
โอเค stand draw ชาร์จ ไม่ชาร์จแล้วกัน ขอบมีไซส์3ตรงกลางจั่ว ขอบใจ เอาไปซึมดากอนหรือเครื่อง ป้องกันจากดอกเข้าสู่ พิซึมดากอน ที่ได้ไปพิซึมดากอน กี่เพื่อน โอเค
เคาน์เตอร์เจมโครนอิมแพค ชึบเข้าสนาม เทคทิ้ง2ชาร์จ2จั่ว ต่อเลย
โอเค ตีก่อน
เท่าไหร่
มีการทำลายไหม
มีทั้งสอง
ยิงสองไลท์
ยิง2ไลท์
ตีสองขีดหมื่น
แอซิดการ์ดเทคทันฟอร์มอยู่ชาร์จ ยิวจั่ว
อันนี้มีอะไรวะมี double attack ตียิงอยู่สอง life
2ไลท์แล้วก็
อันนี้ตีสองขีดหมื่น
ปล่อย
จับ rest stand ยิงหนึ่ง life ตียิงสอง life
ตีไม่ยกเลิก
อ๋อยกเลิกก่อนตีใช่ไหม
แล้วก็ตัดเฟส
โอเคโอเค ไม่ขัดผ่านแล้วผ่าน
ผ่าน เกือบตายเนี่ยไลท์เดียวด้วยเริ่มเทิร์นจั่ว อ๋อใช้จบเทิร์นโดด
อาทิตย์
ชาร์จจั่ว โอ้ไม่แย่ไม่แย่ ขอจัดเกตกัน Impact Transform I Formula Take ทิ้งทิ้ง Battlefield 2ชาร์จ2จั่ว Take Battlefield ชาร์จจั่ว ขอเช็คดอก
จะตีบอกนะ
ได้เลย เล่นยาก คงมีให้เท่านี้แหละมั้ง เริ่มตี
โอ๊ตเอาเวอร์เลยวะโอเวอร์เทิร์นไม่ได้กดที ทิ้งไปนี่ อันนี้แล้วกัน ไม่แตกยืนล้านหนึ่ง
ผ่าน
ดอก ชาร์จไม่ใช่ละ ชาร์จดอก ถ้าใช้ over turn ไปแล้วคอแบบไม่ต้องจ่าย call cost ได้ กดว่าก็กด over turn ไปแล้วใช้ได้หนึ่งครั้งต่อเกมชาร์จ3จั่ว3 stand
จบเทิร์นโดด
ขอทับจั่ว ไล่ ถอดโซ่หนึ่งใบถอดตัวนี้เลย ฮิว1จั่ว2อีเทมชาร์จจั่ว เซต บวก1เอ้ยบวก1,000โอเค แอคเฟส
เคาน์เตอร์ เทคทิ้ง เลด
จับเลยเหรอ
ใช่
อุ้ย ไล่สแตน โอ้ยสแตนสกิลจับเลสยิงหนึ่งไล่
ไม่รับความเสียหายทั้งเธอ
อุ้ย จับความสามารถการ์ดปะหรือว่าอะไรวะ
พลังคิดความสามารถ
สามารถสแตนได้ยิงห้ามยิงไล่ไม่ได้แต่ว่า
ใช่แล้ว
ไม่รับดีกว่าโอเค ตียิงอะไรไม่ได้ตีธรรมดามีการทำลายไหม
มี 2ใบ
โอเคโอเคตี3ขีด11,000
3ขีด
11,000 11,000อันนี้บวก1,000
มาเล่นไงดีวะ ยกเลิก
มี triple attack ตีครั้งที่2
ดับเบิล ยกเลิก
ลิงก์ออบอท5ขีด
ตาย
ตื้อ
ไม่มีของเลยแฮะ
ไอ้เงี้ยร่างหลักไม่ขึ้นมือ โอเคครับจบกันไปสำหรับ comeback 1 ปีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ